อะไรจะสวยอย่างนี้ อะไรจะสวยอย่างนี้ ดี ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ตื่นเต้นเพราะว่ามาทุกครั้งมันไม่มี ไม่ผิดหวังเลยมาวันนี้ไม่ผิดหวังเลย มาวันนั้นน้ำขึ้นถึงนี่เลยแล้วก็ไม่มีนกเลยพี่ โอ้ย เยอะมากสวยมาก โอ้ยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ โอ้ โอ้ ข้าว ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากจริงมันเยอะมาก แล้วก็สวยมากด้วย โอ้ยมันจะบินมาชนหัวด้วยอ่ะ แม่จ้า โอ้ ไม่เคยเห็นนกเยอะขนาดนี้ ก็แต่โอ้ โอ้ สวยมาก วันนี้มีนกเต็มเลย นกปะวะ สวยมาก อยากจะบอกว่ามันสวยมากจริงๆสวยมาก วันนี้มีนกเต็มเลย แต่เสียทีมันมัน ไม่ผิดหวังเลยมาวันนี้ไม่ผิดหวังเลย มาวันนั้นน้ำขึ้นถึงนี่เลยแล้วก็ไม่มีนกเลยพี่ มาก ดูดินกเยอะมากเลย แล้วเขาเต้นมากเยอะมาก โอ้ยตายแล้ว โอ้แม่เจ้า เนี่ยปะวะ สวยมาก อยากจะบอกว่ามันสวยมากจริงๆ เจ้า my god โอ้ my god ตื่นเต้นมาก นกนะ คือมาครั้งนี้เห็นนกก็ตื่นเต้น แล้วก็สวยมากด้วย ดี ใจมากวันนี้นกเยอะมาก นกนะ คือมาครั้งนี้เห็นนกก็ตื่นเต้น แล้วก็สวยมากด้วย อยากจะบอกว่าวันนี้โชคดีมาก อุ้ยบินมาใกล้หัวเลยอ่ะเหมือนจะบินมาจิกเลย ดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นเพราะว่ามาทุกครั้งมันไม่มี แต่เสียดายนะมันไม่มี sunset นะ แต่เสียดายนะมันไม่มี sunset นะเต้นมากเยอะมาก โอ้ยตายแล้ว โอ้แม่เจ้ามาก ดูดินกเยอะมากเลย แล้วเขา ก็ตื่นเต้นเลย ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้ เนี่ยปะวะ สวยมาก อยากจะบอกว่ามันสวยมากจริงๆเต้นมากเยอะมาก โอ้ยตายแล้ว โอ้แม่เจ้ามาก ดูดินกเยอะมากเลย แล้วเขา อุ้ยบินมาใกล้หัวเลยอ่ะเหมือนจะบินมาจิกเลย พระอาทิตย์ไม่ตกมันไม่เห็นเพราะว่าวันนี้ฟ้าปิดนะคะ มันมันไม่เห็น ดีมากเลย แต่เสียทีมันตื่นเต้นมาก อะไรจะสวยอย่างนี้ อยากจะบอกว่าวันนี้โชคดี ก็ตื่นเต้นเลย ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้ โอ้ยมันจะบินมาชนหัวด้วยอ่ะ แม่จ้ามาก ดูดินกเยอะมากเลย แล้วเขา ไม่ผิดหวังเลยมาวันนี้ไม่ผิดหวังเลย มาวันนั้นน้ำขึ้นถึงนี่เลยแล้วก็ไม่มีนกเลย อยากจะบอกว่าวันนี้โชคดี มันจะจิกอะไรอ่ะ เยอะมาก เยอะมาก แต่เสียทีมันมัน เยอะมากสวยมาก โอ้ยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ นกนะ คือมาครั้งนี้เห็นนกก็ตื่นเต้น แล้วก็สวยมากด้วย อ้าว ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากจริงมันเยอะมาก แล้วก็สวยมากด้วย นกนะ คือมาครั้งนี้เห็นนกก็ตื่นเต้น แล้วก็สวยมากด้วย นกนะ คือมาครั้งนี้เห็นนกก็ตื่นเต้น แล้วก็สวยมากด้วย ดี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นเพราะว่ามาทุกครั้งมันไม่ ก็ตื่นเต้นเลย ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้ ไม่เคยเห็นนกเยอะขนาดนี้ ก็แต่ เนี่ย แต่เสียดายนะมันไม่มี sunset นะ เนี่ย แต่เสียดายนะมันไม่มี sunset นะ โอ้ เนี่ย แต่เสียดายนะมันไม่มี sunset นะ โอ้ สวยมาก วันนี้มีนกเต็มเลย มันจะจิกอะไรอ่ะ